สวัสดีครับทุกท่าน ผมนายแพทย์ปาณัสม์ โชติรัตน์ วันนี้ผมอยากจะคุยเรื่องที่สำคัญมากๆกับพี่น้องทุกท่าน โดยเฉพาะคุณลุงคุณป้าที่อายุเลย 50 ปีไปแล้ว เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมเห็นมาตลอด 30 กว่าปีที่ทำงานเป็นหมอ และมันทำให้ผมเจ็บใจทุกครั้งที่เห็นคนไข้มาหาช้าเกินไป มะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนักครับ นี่คือมะเร็งที่พบบ่อยที่สุด อันดับต้นๆในคนไทย โดยเฉพาะผู้ชายสูงอายุอย่างพวกเรา ภาษาหมอเขาเรียกว่าโพลิป คือเนื้องอกเล็กๆ ที่เริ่มก่อตัวในส่วนท้ายของระบบทางเดินอาหาร แต่ผมมีข่าวดีให้ครับ ถ้าเราจับมันได้เร็ว ก่อนที่มันจะลุกลามไปที่อื่น อัตราการรอดชีวิตสูงถึง 90% เลยนะครับ นั่นหมายความว่า 10 คนที่เจอเร็ว 9 คนรอดชีวิต แต่ข่าวร้ายก็มีครับ และนี่คือสิ่งที่ทำให้ผมโกรธมากจริงๆ ตลอดชีวิตการเป็นหมอของผม คุณรู้ไหมครับว่ามีบางพื้นที่ในโลกนี้ที่มะเร็งลำไส้ใหญ่แทบไม่มีเลย ผมพูดถึงชนบทของอินเดีย บางพื้นที่ในแอฟริกา หรือแม้แต่ชาวเขาบ้านเราที่กินอาหารแบบดั้งเดิม คุณอาจจะคิดว่ามันเป็นเรื่องของพันธุกรรมใช่ไหมครับ ไม่ใช่เลยครับพี่น้อง ทุกอย่างมันอยู่ที่พฤติกรรมการกินของเรานี่แหละ วันนี้ผมจะแบ่งเนื้อหาออกเป็น2ส่วนนะครับ ส่วนแรกเราจะมาทำความเข้าใจว่ามะเร็งลำไส้ใหญ่คืออะไร และอาการเริ่มต้นที่เราต้องสังเกตมีอะไรบ้าง เพื่อที่ทุกท่านจะได้รู้ว่าเมื่อไหร่ควรไปหาหมอ ส่วนที่2ผมจะพูดถึงการรักษา และที่สำคัญที่สุดคือการป้องกัน ผมจะบอกให้ฟังว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในอาหารการกินของเรา จะให้ประโยชน์มหาศาลไปตลอดชีวิตที่เหลือ มะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนัก เป็นความผิดปกติของเซลล์ในลำไส้ใหญ่ครับ มันเริ่มจากความเปลี่ยนแปลงเล็กๆที่เรียกว่า Foci Aberranti หรือจุดผิดปกติในผนังลำไส้ ผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ลำไส้ของเรามีส่วนที่เรียกว่าวิลลัส คือขนเล็กๆที่ช่วยดูดซึมสารอาหาร เมื่อเซลล์ตรงนี้เริ่มผิดปกติ มันจะรวมกลุ่มกันและกลายเป็นโพลิป ถ้าโพลิปพวกนี้ไม่ถูกตรวจพบและตัดออก มันจะค่อยๆเปลี่ยนแปลงกลายเป็นเซลล์มะเร็ง แล้วก็แพร่กระจายไปยังอวัยวะอื่นๆในร่างกาย ระยะท้ายๆนี่แหละครับที่อันตรายที่สุด และมีอัตราการรอดชีวิตต่ำมาก แต่โชคดีที่ถ้าเราตรวจคัดกรองเป็นประจำ โดยเฉพาะถ้าอายุเกิน 45 ปีแล้ว เราสามารถเจอโพลิปได้ตั้งแต่เนิ่นๆ ตัดมันออก แล้วก็ป้องกันไม่ให้มันลุกลาม ปัญหาคือครับ ในระยะแรกๆ มะเร็งชนิดนี้แทบไม่มีอาการเลย นี่คือเหตุผลที่กรมอนามัยแนะนำให้ตรวจส่องกล้องลำไส้ใหญ่อย่างน้อยทุก 5 ปีหลังอายุ 50 ทำไมถึงต้องหลัง 50 ครับ ก็เพราะอายุที่มากขึ้น เป็นปัจจัยเสี่ยงที่เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้ ยิ่งอายุมากยิ่งเสี่ยง และถ้าคุณสูบบุหรี่ ดื่มเหล้าหรือเป็นเบาหวาน ความเสี่ยงยิ่งเพิ่มขึ้นไปอีก ผมแนะนำให้ตรวจก่อนอายุ 50 เลยครับ ผมรู้ครับว่าหลายคนบ่นเรื่องการรอคิวตรวจที่โรงพยาบาลรัฐนานมาก บางทีรอเป็นปี สิ่งที่ผมอยากบอกคือ อย่ารอครับ ถ้ามีอาการผิดปกติให้รีบไปหาหมอ บอกอาการให้ชัดเจน หมอจะได้เร่งคิวให้ หรือถ้าพอมีกำลังก็ลองดูโรงพยาบาลเอกชนที่ราคาไม่แพงมาก หลายที่มีโปรโมชั่นตรวจสุขภาพ ราคาประหยัด และอีกเรื่องที่ผมอยากบอกคือการตรวจหาเลือดแฝงในอุจจาระครับ นี่เป็นวิธีคัดกรองเบื้องต้นที่ง่ายและราคาถูกไม่ต้องส่องกล้อง แค่เก็บอุจจาระไปตรวจ ถ้าพบเลือดแฝงค่อยไปส่องกล้องต่อ วิธีนี้ช่วยได้มากครับสำหรับคนที่รอคิวส่องกล้องนาน แต่ถ้าคุณไม่ได้ตรวจอะไรเลย และปล่อยให้มะเร็งลุกลาม นี่คืออาการที่คุณอาจจะเจอครับ อาการแรกที่พบบ่อยคือปัญหาการขับถ่าย คุณอาจจะท้องผูกหรือท้องเสียก็ได้ ท้องผูกเกิดจากก้อนเนื้อที่โตขึ้นในลำไส้ มันขวางทางเดินของอุจจาระทำให้ถ่ายยาก แต่ผมอยากให้เข้าใจนะครับว่า ถ้าแค่ท้องผูกวันสองวันเพราะกินผักน้อยไป อย่าเพิ่งตกใจ แต่ถ้าท้องผูกติดต่อกันนานหลายสัปดาห์ ลองเปลี่ยนอาหารแล้วก็ยังไม่ดีขึ้น นั่นแหละครับ ควรไปหาหมอได้แล้ว อาการที่ 2 คือรูปร่างและสีของอุจจาระเปลี่ยนไป ผมรู้ครับว่าไม่ค่อยมีใครชอบดูอุจจาระตัวเอง แต่มันสำคัญนะครับ ถ้าอุจจาระของคุณเริ่มเรียวลง แคบลง เหมือนดินสอ นั่นอาจเป็นสัญญาณว่ามีอะไรไปขวางทางในลำไส้ เรื่องสีก็สำคัญครับ ถ้ามีเลือดปนในอุจจาระ และเป็นมะเร็งที่ส่วนล่างของลำไส้หรือทวารหนัก เลือดจะเป็นสีแดงสด แตกต่างจากปัญหาที่กระเพาะหรือลำไส้ ส่วนบนที่เลือดจะถูกย่อยก่อนทำให้อุจจาระเป็นสีดำคล้ำ อย่าละเลยเรื่องเลือดออกตอนถ่ายนะครับ ผมรู้ว่าหลายคนคิดว่าเป็นแค่ริดสีดวง แต่ริดสีดวงเองก็ไม่ใช่เรื่องปกตินะครับ มันบ่งบอกว่าระบบย่อยอาหารของคุณมีปัญหา อาจจะกินผักผลไม้น้อยไป ถ้าคุณมีเลือดออกมา มีปัญหาการขับถ่าย ท้องผูกเรื้อรัง และอุจจาระเปลี่ยนรูปร่างเปลี่ยนสี รวมกันหลายอย่างแบบนี้ไปหาหมอเลยครับ อาการปวดท้องหรือปวดเกร็งท้องก็เป็นสัญญาณเตือนเช่นกัน แต่ที่ผมอยากเน้นคืออาการปวดหลังครับ ใช่ครับ ปวดหลัง หลายคนไม่รู้ว่ามะเร็งลำไส้ใหญ่อาจทำให้ปวดหลังได้ สังเกตนะครับว่าถ้าเป็นอาการปวดหลังธรรมดา มันจะดีขึ้นเมื่อเปลี่ยนท่า พักผ่อนหรือนวด แต่ถ้าเป็นอาการปวดจากมะเร็ง คุณจะยืน นอน นั่ง ท่าไหนก็ไม่หาย มันปวดตลอดเวลา และอาจจะปวดมากขึ้น หลังกินข้าวไปสัก 2-3 ชั่วโมง เพราะเมื่ออาหารเคลื่อนผ่านลำไส้ มันจะไปกระทบกับก้อนเนื้อที่อักเสบอยู่ ในระยะท้ายๆ คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยล้าตลอดเวลาและน้ำหนักลดโดยไม่ได้ตั้งใจ ถ้าถึงขั้นนี้ผมต้องบอกตรงๆว่ามันค่อนข้างรุนแรงแล้ว มะเร็งลุกลามจนใช้พลังงานจากร่างกายคุณไปเยอะมากทำให้ผอมลงทั้งที่ไม่ได้ลดน้ำหนัก ผมหวังว่าทุกท่านจะไม่ปล่อยให้ตัวเองถึงขั้นนั้น ด้วยการตรวจคัดกรองและดูแลตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆ ทีนี้มาถึงส่วนที่ผมอยากให้ทุกคนรู้มากที่สุดครับ เรื่องการป้องกัน ผมอยากให้คุณลองคิดดูนะครับ ในประเทศอินเดียซึ่งเป็นประเทศที่ยากจน ระบบสาธารณสุขไม่ดีเท่าบ้านเรา ประชากรจำนวนมากอยู่ใต้เส้นความยากจน แต่อัตราการเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ต่ำกว่าประเทศพัฒนาแล้วมากครับทำไมถึงเป็นอย่างนั้นคำตอบหนึ่งที่น่าสนใจคือขมิ้นชันครับ คนไทยเราก็คุ้นเคยกับขมิ้นอยู่แล้ว แต่เราอาจจะใช้น้อยกว่าคนอินเดีย ที่ใส่ขมิ้นในอาหารเกือบทุกมื้อในการทดลองในห้องแลบ เมื่อใส่สารสกัดจากขมิ้นลงไปในเซลล์มะเร็ง พบว่าเซลล์มะเร็งหดตัวลง ปัญหาคือขมิ้นที่เรากินเข้าไป มักถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้ไม่ดีนัก แต่สำหรับมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนัก นี่กลับเป็นข้อดีครับ เพราะขมิ้นที่ไม่ถูกดูดซึมจะเคลื่อนผ่านไปถึงลำไส้ใหญ่โดยตรง ไปออกฤทธิ์ตรงจุดที่มะเร็งเกิดพอดี มีการศึกษาในกลุ่มคนสูบบุหรี่ ซึ่งมีความเสี่ยงสูงกว่าคนทั่วไปในการเกิดจุดผิดปกติในลำไส้ เมื่อให้กินขมิ้นเป็นประจำ ความเสี่ยงลดลงถึง 40%และในคนที่มีโพลิปอยู่แล้ว เนื่องจากกรรมพันธุการกินขมิ้นเสริมเป็นเวลา 6 เดือนทำให้จำนวนและขนาดของโพลิปลดลงครึ่งหนึ่ง แม้แต่ในคนที่เป็นมะเร็งแล้ว มีการศึกษาในผู้ป่วย 15 คนที่ได้รับขมิ้นเสริมเป็นเวลา 2 เดือน พบว่า 5 คนหรือ 33% มะเร็งหยุดโตเลย ผมรู้ครับว่า 15 คนเป็นกลุ่มตัวอย่างที่เล็กมาก แต่ขมิ้นไม่ใช่ยา มันไม่มีผลข้างเคียงร้ายแรง แค่อาจจะทำให้อุจจาระเหลืองขึ้นหน่อย ทำไมถึงไม่มีการวิจัยมากกว่านี้ ผมจะพูดตรงๆนะครับว่าขมิ้นเป็นสมุนไพรธรรมชาติ ไม่มีใครจดสิทธิบัตรได้ บริษัทยาจึงไม่มีแรงจูงใจที่จะลงทุนวิจัย แต่นั่นไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดีนะครับ แต่ผมต้องบอกด้วยว่าสุขภาพไม่ได้ขึ้นอยู่กับขมิ้นอย่างเดียว ดูอาหารของคนอินเดียสิครับ พวกเขากินผัก ผลไม้ ถั่ว และธัญพืชเป็นหลัก กินเนื้อสัตว์น้อยมาก เพราะแพงและหาได้ยาก อาหารพวกนี้มีสิ่งที่เหมือนกันคือใยอาหารครับ และใยอาหารดูเหมือนจะเกี่ยวข้องโดยตรงกับสุขภาพลำไส้และความเสี่ยงมะเร็ง ผมมีวิธีง่ายๆ ให้คุณตรวจสอบว่ากินใยอาหารพอหรือเปล่านะครับ ดูจากปริมาณอุจจาระของคุณ มีการศึกษาพบว่าคนที่ถ่ายอุจจาระน้อยกว่าครึ่งกิโลกรัมต่อวัน มีความเสี่ยงเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่มากกว่าคนที่ถ่ายเยอะกว่าถึง 3 เท่า ถ้าอยากรู้ว่าตัวเองถ่ายเท่าไหร่ ก็ชั่งน้ำหนักก่อน และหลังเข้าห้องน้ำครับ ไม่ต้องเอาอุจจาระไปวางบนตาชั่งหรอกนะครับ แค่ชั่งตัวเองก่อนและหลัง ดูว่าน้ำหนักลดไปเท่าไหร่ ตัวเลขนี้สำคัญกว่าความถี่ในการเข้าห้องน้ำนะครับ หลายคนเข้าห้องน้ำทุกวันแต่ก็ยังท้องผูก เพราะอุจจาระที่ออกมาวันนี้ อาจเป็นอาหารที่กินไป 4-5 วันก่อน ถ้ากินใยอาหารพอ อาหารควรจะผ่านร่างกายภายใน 1-2 วัน ไม่ใช่ 4-5 วัน มีวิธีทดสอบง่ายๆครับ ลองกินบีทรูทหรือผักที่มีสีแดงเยอะๆ แล้วดูว่าอุจจาระเปลี่ยนสีเมื่อไหร่ ถ้าภายใน 1-2 วันแสดงว่าระบบย่อยอาหารทำงานดี ถ้านานกว่านั้นแสดงว่าอาจต้องเพิ่มใยอาหาร ขั้นตอนถัดไปในการป้องกันคือ ลดการกินเนื้อสัตว์และเพิ่มถั่วต่างๆครับ การกินเนื้อสัตว์ทั้งเนื้อแปรรูปและเนื้อสด ดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับความเสี่ยง มะเร็งลำไส้ที่สูงขึ้น ส่วนหนึ่งเป็นเพราะธาตุเหล็กในเนื้อสัตว์ เรารู้กันดีว่าธาตุเหล็กน้อยเกินไปทำให้เป็นโลหิตจาง แต่มากเกินไปก็ไม่ดีครับ มันทำให้เกิดอนุมูลอิสระที่ทำลายเซลล์ ธาตุเหล็กจากพืชเรียกว่าธาตุเหล็กชนิดนอนฮีม ร่างกายสามารถดูดซึมมากหรือน้อยได้ตามความต้องการ แต่ธาตุเหล็กจากเนื้อสัตว์เป็นชนิดฮีม ที่ร่างกายดูดซึมเข้าไปหมดไม่ว่าจะต้องการหรือไม่ก็ตาม มีการศึกษาที่น่าสนใจมากครับ คนที่บริจาคเลือดเป็นประจำซึ่งช่วยลดระดับธาตุเหล็กในร่างกาย มีความเสี่ยงเป็นมะเร็งลำไส้ลดลงครึ่งหนึ่งเมื่อเทียบกับคนที่ไม่ได้บริจาค ผมเองก็บริจาคเลือดเป็นประจำครับ มันเป็นสิ่งดีทั้งต่อตัวเราและต่อผู้อื่น แต่ถ้าไม่สะดวกบริจาคเลือด การลดเนื้อสัตว์และเพิ่มพืชผัก ก็เป็นทางออกที่ดี ทีนี้มาพูดถึงไฟเตตครับ สารนี้อยู่ในถั่ว เมล็ดพืช และธัญพืช สมัยก่อนคนเข้าใจว่าไฟเตตไม่ดีเพราะมันขัดขวางการดูดซึมแร่ธาตุทำให้กระดูกอ่อนแอ แต่การศึกษาใหม่ๆเนี่ยพบตรงกันข้ามเลยครับ คนที่กินอาหารที่มีไฟเตตสูง กลับมีความเสี่ยงมะเร็งเต้านม มะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งตับ และมะเร็งลำไส้ใหญ่ต่ำกว่าคนทั่วไป ที่น่าทึ่งคือคนที่กินไฟเตตเยอะ กลับมีกระดูกแข็งแรงกว่าและเสี่ยงกระดูกหักน้อยกว่าด้วย ประโยชน์ของไฟเตตเทียบได้กับยารักษาโรคกระดูกพรุนเลยครับ การศึกษาระดับชาติเรื่องการป้องกันโพลิป พบว่าการเพิ่มถั่วเพียง 70 กรัมต่อวัน สามารถลดความเสี่ยงการเกิดโพลิปใหม่ได้ถึง 65% เมื่อเรากินถั่วเมล็ดพืช ธัญพืช หรือถั่วเปลือกแข็ง ไฟเตตจะถูกดูดซึมในลำไส้และไปออกฤทธิ์ต่อต้านเซลล์มะเร็งโดยตรง มีฤทธิ์ต้านการอักเสบและต้านอนุมูลอิสระ รวมถึงกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้โจมตีเซลล์มะเร็ง บางคนถึงกับเรียกไฟเตตว่าวิตามินพี เพราะมันสามารถเปลี่ยนเซลล์มะเร็งให้กลับมาเป็นเซลล์ปกติได้ ผลข้างเคียงของการกินไฟเตตเยอะๆ คือโรคหัวใจน้อยลง เบาหวานน้อยลง และนิ่วในไตน้อยลง ผมอยากพูดถึงผลไม้สีแดงด้วยครับ มีการศึกษาในกลุ่มคนที่มีความผิดปกติทางพันธุกรรม ที่ทำให้เสี่ยงเกิดโพลิปสูง เมื่อให้กินผลไม้สีแดงเป็นเวลา 9 เดือน การเกิดโพลิปลดลงครึ่งหนึ่ง ดังนั้นการกินผลไม้สีแดงเป็นประจำ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยลดความเสี่ยงได้ครับ แต่ผมต้องพูดเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนละเลยครับ นั่นคือสุขภาพจิต ตลอด 30 ปีที่ผมเป็นหมอ ผมเห็นมาเยอะครับว่าคนที่เครียดหนักมีปัญหาชีวิตทำงานหนักไม่มีความสุข มักจะป่วยง่ายกว่าคนอื่น อาหารดีอย่างเดียวไม่พอครับ เราต้องดูแลจิตใจด้วย การใช้ชีวิตอย่างสงบ การช่วยเหลือผู้อื่น การมีความสุขกับสิ่งเล็กๆ น้อยๆ สิ่งเหล่านี้มีผลต่อสุขภาพร่างกายมากกว่าที่หลายคนคิด ความโกรธ ความเครียด ความกังวล ทั้งหมดนี้เป็นพิษต่อร่างกาย มันส่งผลต่อโรคหัวใจและมะเร็งด้วยครับ และผมต้องบอกความจริงอีกอย่างนะครับ แม้จะกินอาหารดีแค่ไหน บางคนก็ยังเป็นมะเร็งได้ ผมเคยมีคนไข้ที่เป็นมังสวิรัติมาหลายปี ไม่สูบบุหรี่ ไม่ดื่มเหล้า แต่ก็เป็นมะเร็งลำไส้ มันเป็นเรื่องของหลายปัจจัยรวมกันครับ พันธุกรรม สิ่งแวดล้อม ความเครียด และบางทีก็เป็นเรื่องของโชคชะตา สิ่งที่เราทำได้คือลดความเสี่ยงให้มากที่สุด ไม่ใช่กำจัดความเสี่ยงให้หมด สรุปสิ่งสำคัญที่ผมอยากให้ทุกท่านจำไว้นะครับ มะเร็งลำไส้ใหญ่ ไม่ใช่เรื่องของอายุที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ มันสามารถป้องกันได้ด้วยการเปลี่ยนพฤติกรรม กินผลไม้สีแดงให้มากขึ้น กินถั่วต่างๆให้มากขึ้น กินเมล็ดพืชและถั่วเปลือกแข็งให้มากขึ้น กินธัญพืชไม่ขัดสีให้มากขึ้น ยิ่งกินใยอาหารมากเท่าไหร่ ระบบขับถ่ายยิ่งทำงานดี ยิ่งมีไฟเตตในอาหารมากเท่าไหร่ สุขภาพโดยรวมยิ่งดี กินขมิ้นและเครื่องเทศอื่นๆเป็นประจำ มันช่วยลดความเสี่ยงมะเร็งได้หลายชนิด รับธาตุเหล็กจากพืชแทนเนื้อสัตว์ เพราะธาตุเหล็กจากพืชร่างกายควบคุมการดูดซึมได้ดีกว่า และอย่าลืมดูแลจิตใจของตัวเองด้วยนะครับ ผมอยากให้ทุกท่านลองคิดดูครับ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในอาหารการกิน อาจจะต้องปรับลิ้นนิดหน่อย แต่มันให้ประโยชน์มหาศาลกับชีวิตที่เหลือของเรา ตอนนี้ถึงคราวของคุณแล้วครับ ผมอยากให้คุณลองคอมเมนต์บอกความคิดเห็นของคุณ บางทีสิ่งที่ผมพูดอาจทำให้คุณประหลาดใจ บางทีคุณอาจไม่เห็นด้วย หรือบางทีคุณอาจมีข้อมูลหรือแหล่งอ้างอิงทางวิทยาศาสตร์ที่แตกต่างจากที่ผมบอกแบ่งปันให้เรารู้ด้วยนะครับ เราจะได้เรียนรู้ไปด้วยกัน หรือคุณอาจจะอยากแบ่งปันประสบการณ์ของตัวเอง บางทีมีญาติพี่น้องที่เคยเป็นโรคนี้ บางทีตัวคุณเองกำลังต่อสู้อยู่ สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้าง หมอช่วยเหลือคุณอย่างไร มีทางเลือกอะไรบ้าง คุณเคยลองปรับเปลี่ยนอาหารการกินไหม เขียนมาได้เลยครับ ผมจะพยายามอ่าน และหาทางช่วยเหลือให้ดีที่สุด เราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าในวิดีโอถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ